ส่วนปัญหาปาล์มน้ำมันที่ขณะนี้สต็อกน้ำมันปาล์มดิบมีปริมาณมากกว่าระดับปกตินะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเพื่อดูสถานการณ์และรับฟังปัญหาโดยได้เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันปาล์มดิบที่เพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถส่งออกได้หลังจากที่กระทรวงพาณิชย์ออกประกาศราคาแนะนำรับซื้อผลปาล์มดิบที่เปอร์เซ็นต์น้ำมัน 17% ในราคากิโลกรัมละ 4 บาท 20 สตางค์และกำหนดราคาน้ำมันปาล์มดิบที่กิโลกรัมละ 26 บาททำให้แข่งขันด้านราคาไม่ได้เนื่องจากว่าราคาน้ำมันปาล์มของมาเลเซียถูกกว่าของไทยประกอบกับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวลดลงกดดันให้พลังงานทางเลือกอื่นๆปรับลดลงตามไปด้วยซึ่งจากการที่ได้พูดคุยกับเกษตรกรและผู้ประกอบการโรงสกัดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะพลเอกฉัตรชัยก็ยืนยันค่ะว่ารัฐบาลยังจำเป็นต้องใช้มาตรการแทรกแซงราคาโดยให้องค์การคลังสินค้าเข้าไปรับซื้อน้ำมันปาล์มดิบมาเก็บสต็อกเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรส่วนการส่งออกก็จะเร่งหาแนวทางแก้ไขโดยเร็วค่ะ